เอ็มบุษราคัมตอบชัดแล้วทำไมแต่งตัวให้ลูกเหมือนกันจนคนเข้าใจผิดคิดว่าอยากมีลูกแฝด เหตุเกิดจากขี้เกียจตอบคำถามลูก เอ็มบุษราคัมตอบชัดแล้วทำไมแต่งตัวให้น้องนาฬิกาน้องนเวล่า เหมือนกันจนคนเข้าใจผิดคิดว่าอยากมีลูกแฝดเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวขวัญใจแฟนๆไปแล้วก็ว่าได้สำหรับบ้านของเอ็มบุษราคัมและ ก๊อฟกรวัตรที่ตอนนี้มีลูกสาวที่กำลังอยู่ในวัยน่ารักน่าชังสองคนอย่างน้องนาฬิกาและ น้องนเวลาแถมทางด้านคุณแม่ลูกสองก็ยังดูท่าจะขยันแต่งตัวและเสิร์ฟความน่ารักของลูกสาวมาให้แฟนคลับได้ติดตามอยู่ต่อเนื่อง และล่าสุด เอ็มบุษราคัมก็ได้โพสต์รูปของลูกสาวลงอินสตาแกรมส่วนตัวแบบรัวๆ ซึ่งจากภาพก็จะเห็นว่าแม่เอ็มนั้นคัดสรรมาเฉพาะภาพที่สองสาวแต่งตัวเหมือนกัน นั่นก็เพื่อตอบชัดๆถึงสิ่งที่หลายคนสงสัยโดยงานนี้สาวเอ็มก็ได้เผยผ่านทางแคปชั่นว่า หลายคนคิดว่าอยากมีลูกแฝดเลยให้แต่งตัวเหมือนกัน แต่เปล่าเลย ขี้เกียจตอบคำถามลูกที่สุด ว่าทำไมของเจ้สีนี้ของน้องสีนั้น ปวดประสาทมากค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม GM plus 2 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนาริเกกนาเวรา ท่ามกลางเหล่าแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักของสองพี่น้อง และต่างเข้าใจความคิดและวิธีการจัดการคำถามจากลูกๆของสาวเอ็มกันยกใหญ่เลยทีเดียว